สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี SOMYONG CARCENTER ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถสำหรับวัยรุ่นทุกท่านนะครับ มานำเสนอนะครับ บอกไว้เลยว่าเป็นรถยอดนิยมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ หกพันสามร้อย บาทนะครับนี่เจ้า HONDA Jazz จี เค นะครับ คันนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้ V พัทนะครับลูกค้า ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คันนี้ออกรถศูนย์บาทนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าคันนี้มีของแต่งอะไรกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับผมเป็นรถ HONDA Jazz จี เค สีขาวนะครับผมปี สองพันสิบสี่ จดปี สิบห้า นะครับลูกค้าอ่าด้านหน้าของเรานะครับนี่เฮดแดงติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ไฟตัดหมอก ไฟ daylight มีให้ครบนะครับลูกค้าอ่ะเรามาดูด้านข้างกันนะครับผมด้านข้างของเรานะครับนี่ใส่ล้อแม็กให้แล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้านี่แม็กใหม่ยางใหม่นะครับติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับจัดทรงซิ่งมีโช้คซิ่งให้ด้วยนะครับหนึ่งชุดนะครับตัวนี้ก็เป็นโช้คปรับ strut นะครับลูกค้าอ่าเพิ่มความสูงอะไรได้นะครับ ปรับเซตได้ทุกอย่างนะครับ ลูกค้าจัดทรงให้แล้วขี่นิ่มๆนะครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับนี่ด้านท้ายของเรานะครับ ก็บอกไว้เลยว่าสวยเดิมทุกอย่างนะครับลูกค้าอ่าสภาพนะครับเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับเดิมๆนะครับคันนี้ก็จะมีท่อซิ่งอ่าของนิโตะนะครับ ผมติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับปลายไทเทนะครับลูกค้าแล้วก็เรามาเปิดดู นี่ด้านในของเรานะครับนี่เป็นไงครับผมมีค้ำเคให้ด้วยนะครับแล้วก็มีเครื่องเสียงนะครับ ลูกค้าติดตั้งมาให้นะครับ เป็นดอก สิบสอง นิ้วนะครับ ลูกค้าอ่าพร้อมซับวูฟนะครับ ลูกค้าก็สามารถเปิดงานใช้งานได้จริงครับลูกค้าคันนี้สวยๆเลยครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันต่อนะครับไปครับผมมาต่อกันที่ภายในนะครับคันนี้นะครับผมเป็นตัว V พัดนะครับก็หนึ่งเลยนะครับนี่กุญแจระบบ keyless นะครับลูกค้าอ่าเวลาสตาร์ทนะครับกดปุ่มเดียวรู้เรื่องนี่เป็นไงครับเสียง อ่าพวงมาลัย power นะครับตัวนี้ก็จะมี multifunction นะครับผมอ่าสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับลูกค้าคันนี้ แล้วก็คันนี้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ก็จะมีของแต่งอ่าติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่ก็จะเป็น Kevlar แบบนี้นะครับลูกค้าก็จะเป็นพลาสติกครอบเฉยๆนะครับตัวนี้ก็อ่าสวยงามลงตัวนะครับระบบแอร์นะครับผมเป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะครับลูกค้าอ่าสามารถทำแบบออโต้ได้นะครับตัวนี้แล้วก็เครื่องเสียงเป็นระบบ touch screen นะครับตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับลูกค้าอ่าเป็นตัวรองท็อปนะครับ touch screen นะครับตัวนี้ก็สามารถเล่นได้ทุกอย่างนะครับลูกค้าอ่า เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม อ่าแผ่น ซี ดี อะไรพวกนี้นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ อย่างนี้พวกนี้นะครับ iPod iPad สามารถเชื่อมต่อได้หมดทุกอย่างนะครับ ลูกค้าคันนี้อ่าแล้วก็พวงมาลัยตรงนี้นะครับ ผมก็จะมีปุ่มเพิ่มอ่าปุ่มรับสายโทรศัพท์นะครับผมนี่บอกไว้เลยครับว่าคันนี้สวยจริงครับลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ฟังเสียงท่อเลยนะครับผม นี่เป็นไงลูกค้าโคตรลั่นเลยนะครับผมใครได้ไปผมบอกเลยว่าขี่ผ่านสาวๆอย่างนี้นะครับผมรับรองเลยว่าได้หิ้วขึ้นกลับบ้านแน่นอนนะครับลูกค้าไปเดี๋ยวผมพาไปดูที่ห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะครับว่ามีอะไรในห้องเครื่องกันบ้างนะครับไปครับผมมามาดูที่ห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับคันนี้นะครับผมเป็นเครื่อง พันห้าร้อย ซีซี วี เทค นะครับลูกค้าอ่าบอกไว้เลยนะครับว่า เทคเปิดตอนไหนโลกเปลี่ยนแน่นอนนะครับเป็นเครื่องเดิมๆนะครับตัวนี้ก็เดิมทุกอย่างเดิมทุกจุดนะครับผมคันนี้บอกไว้เลยว่าน็อตฝากระโปรงน็อตทุกตัวนะครับยังไม่เคยแกะยังไม่เคยรื้อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าสภาพนะครับเครื่องเดิมทุกอย่างเดิมทุกจุดนะครับนี่ใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับเอาไว้แบบขับเล่นขับซิ่งขับเที่ยวนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ HONDA Jazz จี เค นะครับลูกค้าอ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้ผ่อนเพียงแค่ หกพันสามร้อย บาทนะครับลูกค้านี่ก็ผ่อนสบายๆนะครับผมผ่อนไม่แพงนะครับแล้วก็ที่สำคัญออกรถศูนย์บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าอ่าใครได้ไปครอบครองนะครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับผมบอกเลยว่า HONDA Jazz จี เค เลิกผลิตแล้วนะครับใครที่ได้ไปครอบครองรับประกันเลยนะครับว่าอนาคตมีราคาขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมตอนนี้ราคากำลังปรับลดลงอย่างรวดเร็วนะครับลูกค้าก็ใครกำลังมองหาให้เร็วเลยนะครับมีคันเดียวนะครับราคานี้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปี สิบสี่จดปี สิบห้า Jazz จี เค นะครับถ้าใครสนใจเอกสารบัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้ทันทีนะครับลูกค้ายังไงก็โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า นะครับ SOMYONG CARCENTER สาขาโนนหนองทองนะครับโทรเข้ามาหาเซลตุ้ยได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาจนกว่าลูกค้าทุกท่านจะได้เป็นหนี้กันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ